อ้าวทีนี้ตัวผู้ก่อเหตุเข้าเรือนจำไปแล้วไม่ได้รับการประกันตัว ในทางคดีรวมถึงทางวินัยตำรวจจะเอายังไงต่อไป
ค่ะ
พลตำรวจตรีอุดรวงษ์ชื่นผู้บังคับการตำรวจสันติบาล 1ชี้แจงครับบอกว่า แม้ว่าเจ้าตัวจะไม่ได้รับการประกันตัวก็ไม่เป็นไรเพราะขณะนี้ได้มีการสั่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนทางวินัยแล้วจะต้องแล้วเสร็จเนี่ยภายใน180 วัน แม้จะยังถูกคุมขังอยู่ในเรือนจำก็สามารถตรวจสอบทางวินัยได้ ทีนี้นักข่าวก็ถามว่า ก็ศาลไม่ให้ประกันตัวจำเป็นจะต้องออกจากราชการไว้ก่อนไหมตรงนี้ผู้บังคับการตำรวจสันติบาล 1บอกว่าไม่เกี่ยวกัน ทางวินัยก็ต้องรอผลจากคณะกรรมการส่วนคดีอาญาก็ขอให้ว่าไปตามกระบวนการ ทีนี้เรื่องการโยกย้ายตำรวจ การเข้ารับราชการตำรวจของตำรวจหญิงคนนี้เนี่ยเข้ามาสังกัดในตำรวจสันติบาล 1เดือนกุมภาพันธ์ 65ถือเป็นการโยกย้ายตามวงรอบปกติตอนนั้นมีย้าย100 กว่าคน จากนั้นก็เข้ามาทำงานด้านการข่าวระยะหนึ่งก็ไปช่วยราชการที่กอรมนภาค 4ส่วนหน้าอาจจะเพราะทำงานด้านข่าวเหมือนกันก็เลยถูกดึงตัวไปช่วยราชการ
บรรจุมาอยู่หน่วยผมเนี่ยเมื่อตอนกุมภาพันธ์ปี65นะครับ พอมาบรรจุผมจำเวลาไม่ได้ว่าเท่าไหร่ มาทำงานที่หน่วยผมอยู่สักพักหนึ่งส่วนหนึ่งครับ ทางฝ่ายทหารก็เห็นว่าหน่วยเราเป็นหน่วยข่าวนะครับมันต้องมีประสานข้อมูลกันนะครับ ก็เลย ขอตัวน้องเนี่ยไปทำงานที่หน่วยข่าวครับเพราะว่า เราดูแลเรื่องข่าวก็ต้องมีการประสานข้อมูลกันเรื่องข่าวครับ
ท่านผู้บังคับการสันติบาล 1ท่านพูดเฉพาะในหน่วยของตัวเองก็คือสันติบาล
อืม
แต่ทีนี้คุณผู้ชมครับประเด็นสำคัญมันจะอยู่ที่ว่า ถ้าเราลองย้อนดูเวลาการเข้ารับราชการปรากฏว่า10ตำรวจโทหญิงรายนี้ถ้าดูปัจจุบันเนี่ยเธออายุ44ปีนะครับที่ปี66ถ้าย้อนไปช่วงที่เธอเข้ารับราชการตำรวจตามรายงานคือ เธอเข้ามาเป็นตำรวจ ปี60ตูน
ค่ะ
ปี60เท่ากับว่าเธออายุช่วงนั้นประมาณ 38 39 มันเกินอายุพลเรือนที่จะสามารถเป็นข้าราชการได้แล้วครับ
อืม คืออันนี้มันตำรวจชั้นผู้น้อยอะนะคะตำรวจชั้นประทวนใช่ไหมคะเวลาเข้ามันอายุเท่านี้อะมันดูแปลกใช่ไหม
ใช่ฮะ ใช่ครับคือตามกฎเกณฑ์เนี่ยพลเรือนจะสามารถสมัครเข้ารับราชการต้องมีอายุไม่เกิน35ปี
อืม
ยิ่งขุดยิ่งเละแล้วมาเป็นตำรวจได้อย่างไร แหล่งข่าวในกองบัญชาการศึกษาบอกว่าจะต้องย้อนไปตรวจสอบว่าช่วงที่เธอเข้ามาเนี่ยเป็นการเปิดสอบหรือเป็นการรับตรงของหน่วยงานทีนี้พอเราย้อนไปดูปี 60 เราเจอนี่ฮะคุณผู้ชมลองดูที่หน้าจอ ปี 60 มีการรับสมัครตำรวจ790 นายจริงนะครับเป็นชั้นสัญญาบัตร150 นาย มีใน10ตำรวจอีก640 อัตรา แต่ปรากฏว่า ข้อกำหนดคืออายุต้องอายุ 18 ถึง 35 ปีอ้าวเละ แล้วมาเป็นตำรวจได้ยังไง ตอนนั้นอายุ 38 แค่กฎเกณฑ์เบื้องต้นของการสมัครก็ไม่ผ่านแล้วครับ
ชัดเจน
ชัดเจน